โอ้
พุ่นอ่ะ
มันข่อย
นี่ นี่อันนึง นี่อันนึง นี่
มันข่อยพ้อได้นี่
เออ กระโตกระพ้อน่ะเนาะ คำพูดนึงพ้อไป <laughs> เอาไป แบ่งกัน
มาแล้วเหรอบ่
แล้ว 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 แบ่งกัน แบ่งกัน มันกวาดไป สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่ป่าเห็ดนะค่ะ นี่ เบิ่ง สองสาวนี่
อยู่แล้ว
นั่น
เห็ดแตกผู้อยู่อยู่
เออ เนี่ยอย่ามาเคลียร์ไกลหลายแม่ล่ะ หมอจอง นี่ นี่ นี่ไหม
เคลียร์กวน
เห็นไหม
นี่นะ
นี่ อุ้ย เบิ่งเด้อ มือสั่นจังหน่อยเด้อ <laughs> ตื่นเต้น นี่แม่ ว้าย แล้วเบิ่งไอ้ยอม ว้าย
กวดกันนะ กวดกันนะ
บ้า ของก่อย ของก่อย นี่ หกเจ็ดดอก หกดอก เจ็ดดอก อุ้ย งามงาม เบิ่งนี่ ว่าได้เบิ่งบัดนี่ นี่ บุ้ย บุ้ย ดีใจจัง เห็นไหม ดีใจจัง ดีใจจัง อุ้ย เบิ่งแน่พี่ เพิ่นมาขวดไกลๆ เฮาเด้บัดนี้ <laughs> ว่าบ่รัดพ่อไปสิเอากล้องไปจับ นี่ อู้หู ปาด นี่เบิ่งเด้อ นี่ดอนหนึ่ง เอาไทยเบิ่งอีกนี่ ขวด ขวดหน้าดินออกเนาะ นี่แหม แต่เป็นน่ะ มันนี่เด้ นี่แหม เป็นสิเนาะ เป็นแต่มันนี่เด้ นี่แหม นี่ จังไหนกับมัน นี่ เนี่ย <laughs> นี่ อัน โอ้ย เอากระโดด เห็ดกระโดดก็เป็นบัดนี้ เห็ดกระโดดก็เป็นเด้อพี่น้อง นี่ อุ้ย แล้ว หมานแต่เช้าแล้ว มื้อนี้หมานแต่เช้าแล้ว
เป็นของแล้ว
ฮะ ว่าเนี่ยเต็มดอก แต่เริ่มหมานแล้ว นี่นะ โอ้ย พี่น้อง พี่ๆ ใส่กระตาเฮา
โอ้ย มีสายก็บางดอก
เดี๋ยว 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 โอ้ย โชว์แน่ ผู้ใดเห็นดอกงามๆ
ใหญ่ๆ นี่แม่ก็ดีใจนะ เขาบ่เคยพ้อเห็ดดอกใหญ่นะ <laughs> ก็ดีใจก็บ่เคยพ้อเห็ดดอกใหญ่
เอาได้รัดโชว์แน่
เห็ดดอกใหญ่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่เดินนี่ห้วย มา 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 เอาเดินนี่ นี่ เขารถรับรองว่ามีทุกอุ้มนี่ บ่ได้โม้เด้ เรื่องจริงเนาะ ยอมเนาะ นี่เคลียร์รถเป็นแปลนนี่บ่ต้องเคลียร์ใบไม้ได้ เคลียร์ดินไหม เห็ดมันสิโผล่ขึ้นมาเลย หม่องเป็นแปลนนี่รัด ลองเคลียร์เบิ่งดูไอ้ยอม เคลียร์มา เฮาได้ย่องแล้ว เคลียร์ให้เห็นแน่
นี่เด้นะ
นั่นเห็นบ่ นั่นบ่ได้เว้าซื่อๆ ดิ ป๊าด ดอกใหญ่ปานกูญาติซะบ่ <laughs> เอาบ่งเคลียร์บ่งหันอีกนะฮะนี่ จังงามเห็นหลายดอก นั่นเห็นบ่ เว้าแล้วเห็นบ่ เอาให้ไอ้รัดเบิ่งบัดที่นี่ รัด มันมีแต่อันนี้ไง เอารถอยู่ในป่าแปลนๆ นี่เงาเพกมัน มันเงาเพกมันมีแต่ดอกใหญ่ๆ มา บ่แม่นเรื่อง โอ้โห เรื่องจริงนี่ เขามาทางข้างไอ้ยอมนี่ไหม รัดนี่เขามาข้างนี่ รัดนี่เขามาข้างนี่ ทางนี้ เออ ถ้าเขาได้หม่องใดเขาเข้าข้างนั้นเดินอย่างนี้ <laughs> นี่เห็นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอา นั่น นั่นน่ะ เห็นบ่ เอาเก็บ เก็บ นี่ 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 เห็นบ่ เฮ้ย
โอ้แม่
นี่ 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 เอาควัด เอาบัดนี้ เอาควัด ควัด ควัด เห็นบ่ เว้าแล้วบ่แม่นเรื่องปลอมเด้ เรื่องจริง เห็นบ่ นั่นหาทางนั้นต่อไปอีก อ้อมไปทางนั้น นั่นอ้อมไปทางนั้น เคลียร์ไป ลุ้น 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 เอาย่อม เอาลุ้นทางนี้โต ย่อมมาพี่ ลุ้น ลุ้น อันผู้ถือกล้องลุ้น ลุ้นนี่ ได้เห็นจังก็บ่ได้ <laughs> เอาลุ้นไป เอาย่อม นั่น ว้าย เจ้าเอาเก็บไร เอาภาพสวยๆ ตีมือมันซะ
สะออน
หยุดปุ๊บแล้วเฮาได้เก็บภาพสวยอยู่ เฮาบ่ได้เอาเด้ เฮา นั่นไอ้รัดก็จะฟ้าวหยุด เอานี่นะ ไอ้รัดเชียร์นี่แน่นี่ นี่ นี่มึงมีเงานี่ไหม เงาใกล้ๆ เฮา เฮาจะได้เห็นภาพ เออ ไป เออ มันดอกใหญ่อะ ยังว่าเฮาสะออน บ่ได้สะออนอีหยัง ดอกใหญ่เนาะ แม่นมันห่างๆ เฮาก็พอใจเด้ สิเต็มของเร็วเด้ เห็นบ่ เอาไปอีก ไปอีกจ้ำ มันสิเป็นดินอุยุอยู่ดอก ไอ้รัดเอามาใกล้ๆ กันเนี่ย มันยังได้จับภาพ ไปไกลหลายบ่ได้ภาพอะ
นี่ นี่ นี่สาย
นั่นแหละ เออ เอาเคลียร์ไปอีก หมู่มันมีบ่ เอาตักขึ้นมา ตักขึ้นมา โอ้ย กล้องกูลายตาเบิดบัดนี้ เออ ตาย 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 หลายคัก สะออน อุ๊ย เอา เอา ไป ป๊าด ตกก็บ่ขวดออกให้เห็นเนาะ กล้องบ่เห็นเด้นะ พูดอันนึงกิ่งขูรูอยู่อันนึงขาวๆ
มันบ่แม่น
นั่น บ่แม่นบ่ อ๋อ แม่นแต่นี่ อ่ะ เขา
แล้วเหรอวะ
แล้ว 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 ถ่ายวิดีโอมันเป็นหยัง แล้วเด้อ พุ่น ผู้หนึ่งลักเอา ผู้เดียวงุมๆ อยู่ได้นี่
บ่มีบ่เอิ้นหมู่เด้ กูกลับ กูกลับ
ไปเห็นมัน แล้วเบิ่งเห็ดพี่น้อง
ป้าด เท่าห้า
เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งนี่ นี่
อันนี้
เขาลัด
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
เอาบัดที่นี่ นี่ นี่ อันนี้ก็แม่น
เออ แม่นนี่ นี่
ป๊าด เบิ่ง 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 เก็บ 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 เก็บ
เบิ่ง มาหมา
เขี่ยไปหยังพุ่น
กินข้าวแล้ว
เอ้ย มัน
เอา โซ่ โซ่ เก็บขึ้นมา โซ่นี่
เอ้ย
เอากำขึ้นมาให้มันเบิด นี่ นี่ ดอกนึงเห็นบ่น่ะ ดอกมันใหญ่หนึ่ง ป๊าด กวนไข่หยัง เอามือบังเฮ็ดหยังล่ะ ป๊าด กองเดียวนะ มันบ่แม่นกองกว้างเด้ กองน้อยๆ เห็นไหม ท่านน่ะเบิดที่นี่เบิ่ง มันบ่แม่นว่ากว้างได้ แคบๆ นี่แหม ป๊าด ยกจับปากก็ได้ อย่าจับตูด เออ เดี๋ยวๆ นี่
ไปบ่ได้เห็ดยังไง
พักเที่ยง พักเที่ยง
ไหม ข่อยจะมาเว้าเป็นแค่ละ
ใส่ยกขึ้นดู ป๊าด บ่ได้เห็ดแหม ใส่ของตัวเอง
เขามีให้หลาย
ป๊าด
หลายเห็ดนะหมู่
อย่ามาเว้า อย่ามาเว้า ได้แต่ก่อนหมู่ พูดน่ะ พูดน่ะ ในของอีก เอาเท่เท่ ป๊าด เอาเท่ให้เห็นนั่นไม่ได้ย่ำเท่
เห็นมันเห็น
เอาออกในสายมันกันเนาะ
ผมว่าคนสิตาย
แล่นไปแล้วบ่
เออ แล่นก่อนแล้วบ่ได้เห็ดพ่อดอก
อย่าไป อย่าไป
สิไปหาดอกนี่ ไปฮอดเขาเจ้าเอาเบิดก่อนในทุ่งลุ่มพุ่น
เห็นบ่รถคันนั้น
บ่ดา อย่าไปจังซ่านก็ยังว่าไอ้นี่ส่วนบ่ บ่ยังว่า ป๊าด ว่าสิถ่าเบิ่งมันประเทศปากลงจุ่มบ่เห็น ปื๊ด เบิ่ง เอ้ย พุ่นน่ะ
5-6 ขีดนี่แหละ
เบิ่ง
จะดอกยังไงก่อน
ป๊าด ไอ้นี่ได้เต็ม ไอ้นั่นใส่ไอ้ลาด ไอ้รัดมันหนัก ไอ้รัดแท้จักถุงละ
บ่อะไรแท้
บ่ได้แท้ก็ได้หลายอยู่
นกเข้าท่วงตาเมีย
ป้าด เขาผู้ใดมาหลายแท้
นั่นออก
เอา คุณน่ะ
เออ ใส่ของเจ้ารัดลงกันน่ะ
ย่างไปสวนหลังบ้านน่ะคือนั่น เบิ่งบัดที่นี่ ข้าวเที่ยง พักกินข้าวเที่ยงเด้อ บัดที่นี่หาเห็ดได้หลายแล้วล่ะเพีย อันนี้ของคนเดียวเด้อนี่
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง นี่พักกินข้าวเที่ยง นี่ล่ะผ้าเขาเป็นจังซี่ล่ะ <laughs> นี่สมาชิกห้าสาว กับข้าวห้าสาวเบิ่งแน่ อันไหนสิแซ่บเกิน ต้มผักก็มี ส้มผักก็มีบัดนี้
เขือต้นนั่นบ่
แม่น เขือต้นนั่นได้ หมู่บ้านได้สามถุงสี่ถุงว่าสิเอาไป
เอาไปขายแล้ว
ขายอยู่ ขายยังไง
บ่ค่อย
บ่ว่าง
ข่อยก็เบิดแต่เจ้าห้อง ข่อยอึดพักอยู่
เบิ่งห่อเขายายรัดพูดยอ 10 คนก็บ่เบิด
กันก็ของข่อยเสีย
มาโพดโพดเนาะ
เอาสองห่อเลยกลับขึ้นมาห่อหนึ่ง
เนี่ยมันหลายโพด
โอ้ หลายดอก
ก็จังว่าติ แต่ว่ามันบ่ใหญ่เท่าใดนะ อยู่หม่องสิล่ะ มันตัวอยู่หม่องสิล่ะ
โอ้
พุ่นน่ะ นี่ นี่อันนึง นี่อันนึง นี่
มันข่อยพ่อได้นี่
เออ กระโตกระพ่อน่ะเนาะ คำพูดนึงพ่อ เอาไป แบ่งกัน
มาแล้วเหรอบ่
แล้ว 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 แบ่งกัน แบ่งกัน มันกวาดไป กวาดไป <laughs> กันแม่มันใหญ่เนาะรัดเนาะ ที่ก็รู้อยู่ตรงไหน
เว้ย ก็ได้หลายปานนั้นน่ะ
ได้หลายอยู่ หลายอยู่น่ะ ดอกน้อย ดินมันอันมันนี้แข็งๆ จังมาซุ่มก็จะเอาไปจะสนุกเนาะ เบ้ย สนุก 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 เก็บก่อน กำก่อน กำ นี่ เอา กิ่งไว้ใส่ละท่าน
อยู่มันไก่ไหม
ไก่ไก่ไหมเนาะ โอ้ย กำกับบ่บ่ตกัด นี่
ได้ได้ได้ มอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออ อ่ะ เท ให้มันเห็นนะ ยกขึ้นสูง อ่ะ บ่กะต่ำลงแต่ว่าที่นี่ เออ เนี่ย นั่นแหละ เห็ดเผาะ เผาะ เผาะ เผาะ